สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านเลยนะฮะสวัสดีไปยังFC ทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็ทุกๆจังหวัดนะฮะ สวัสดียามบ่ายๆนะครับ ก็หลังจากที่เราห่างหาย จากการถ่ายคลิปในเก๋งหลายวันนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคือไม่ได้ลงในเก๋งให้ พี่น้องได้ชมกันหลายวันเลยนะฮะ บางคนก็ค่อนข้างที่จะคิดถึงในเก๋งนะครับ ในเก๋งเจ้า CAT 320 Next Gen นะครับผมกับผู้บรรยายนะฮะ กับผมบอย Excavator นะครับหรือว่า6ล้อจันทบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมารับชมงานปั้นโคกทุเรียนนะครับผม ปั้นโคกทุเรียนนะครับ ตอนนี้เรา มาทำที่จันเขมนะฮะจันเขมนะครับ ก็สำหรับ FC ที่อยู่ทางจันเขมก็ถ้าได้ดูนะครับก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะฮะ เผื่อ มีใครที่ขับรถอยู่ใกล้ๆนะครับจะได้ไปถ่ายทำนะครับผม ก็สำหรับงานแปลงนี้ก็ เขาขุดสระไว้แล้วเนาะทีนี้ คนที่มาขุดสระนี่คือเป็นรถในทีมเดียวกันนะฮะเป็นรถในทีมเดียวกันนะครับผมแต่ว่า คนที่เขามาขุดเนี่ยคือเป็นคนที่ เขาเรียกว่าขับรถอยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าเขาขุดสระฝีมือมากนะฮะ แต่ว่าเขาทำงานโคกไม่เป็นนะครับ ทำโคกปลูกทุเรียนไม่เป็นนะครับผมก็เลยมาต้องรับหน้าที่ ทำโคกทุเรียนแทนนะฮะ แปลงนี้ก็เนื้อที่ประมาณ มองโดยตาประมาณ20กว่าไร่นะฮะ อาจจะเกินนะครับอาจจะเกินอาจจะถึง30นะครับ โคกก็ แปลงนี้รู้สึกว่าทำไมถึงปลูกทีจังนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นความประสงค์ของ เจ้าของที่นะครับ ต้องการที่จะปลูกทีหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเขาปักหลักไว้ให้น่าจะทีอยู่อะ ที่ผมดูโดยตาเปล่านี่ก็น่าจะประมาณ ไม่เกิน7 เมตรนะครับความห่างนะฮะ อาจจะต่ำกว่านั้นด้วยเนี่ย เผลอๆไม่6เนี่ยไม่6ก็7เนี่ย นะครับความห่างของหลัก คือผมมองว่า มันทีไปหน่อยนะครับมันทีไปหน่อยนะฮะ แต่ทีนี้ เจ้าของเขาอยากได้ยังไงเราก็ต้องจัดตามแบบนั้นนะครับ แต่ความคิดส่วนตัวของผมแล้วคือ มันทีไปหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นผมนะคือ ผมเอาสัก10 เมตรนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 6-7 เมตรนี่ความห่างเนี่ย อนาคตนะครับเราต้องมองถึงอนาคตนะฮะอนาคตเนี่ยมันอาจจะเติบโตนะครับทุเรียนเติบโต แล้วทีนี้ทุเรียนมันจะเบียดกันนะครับ แต่พอมันเบียดกันปุ๊บทุเรียนจะสูงอย่างเดียวนะฮะ สูงขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ มันไม่สามารถที่เป็นพุ่มได้พุ่มสวยๆนะครับ ถ้าปลูกห่างกันเนี่ยทุเรียนมันจะไม่ค่อยสูงนะครับแต่ว่ามันเป็นพุ่ม กิ่งแขนงมันจะแตกออกเยอะนะครับแล้วทุเรียนจะต้นทุเรียนจะไม่ค่อยสูงนะครับอันนี้เรามองถึงอนาคตนะ แต่ตอนที่ทุเรียน 4-5 ปีเงี้ยทุเรียนอาจจะดูห่างๆนะฮะดูห่างๆนะครับ บางคนก็เห็นแล้วเอ๊ะมันห่างเกินไปหรือเปล่านะครับ10 คูณ 10มันห่างเกินไปหรือเปล่า8 คูณ 8แต่ทีนี้เราต้องมองถึงอนาคตนะครับอนาคตระดับ 7-8 ปีนะทุเรียนมันจะโตใหญ่นะฮะโตใหญ่แล้ว ทุเรียนจะเป็นพุ่มนะครับผม แต่โดยส่วนมากแล้วคือน้อยคนนะครับที่จะปลูกทุเรียนห่าง7 เมตร6 เมตรเนี่ยนะฮะ น้อยคนนะครับนานๆจะเจอทีนะฮะ แต่ทีนี้เราเป็น คนทำเนาะเราก็ ต้องเขาเรียกว่า บริการตามใจเจ้าของนะครับ เรามีหน้าที่รับจ้างทำนะครับ เราจะไปคุยอะไรมากก็ไม่ได้นะฮะ ได้แค่แนะนำนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนแรกนะฮะที่ทำโคกปลูกทุเรียนนะครับ คือขั้นตอนแรกก็ตักกองไว้แบบนี้นะฮะตักกองไว้นะครับ โคกก็ไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าเขาปลูกทีนะครับถ้าเกิดเราทำใหญ่เนี่ยแล้วมันจะชนกันนะฮะ พอชนกันแล้วเดี๋ยวเวลาเขาใช้พวก แอร์บัสนะครับผมไม่งั้นก็เครื่อง รถไถตัดหญ้าฮะ แล้วเวลารถซาเล้งพวกอะไรเนี่ยมันจะวิ่งเข้า ตามช่องลำบากนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเขาปลูกทีเราก็ต้องทำตามสัดส่วนนะฮะสัดส่วนที่ ขนาดที่เขาจะปลูกทีๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาปลูกห่างเราก็ต้องทำโคกให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่มันขึ้นอยู่ที่เจ้าของที่นะครับความต้องการของเจ้าของที่ด้วยนะฮะว่าต้องการขนาดเท่านี้เท่านี้นะครับ ความสูงเท่านี้เท่านี้ก็ระบุมาเราก็จัดให้ตามคำขอของเจ้าของนะครับ ก็หลังจากที่คืองานปั้นโคกค่อนข้างที่จะห่างเหินไปนานพอสมควรนะครับไม่ได้ปั้นมา น่าจะรวมๆเดือนแล้วแหละเพราะว่าปกติแล้วหลังๆมานี่ยกแต่ร่องนะ ยกแต่ร่องปลูกนะครับ เพิ่งมาเจอ แปลงนี่นะฮะ ปั้นโคก ถือว่าวิชาที่เรา <laughs> ทำมาตลอดมันก็ไม่ได้ลืมหายไปนะฮะ เราก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าหลังๆมาไม่ค่อยได้ปั่นนะครับ หลังๆมานี่ส่วนมากจะยกร่องอย่างเดียวนะครับ ว่าสวนสมัยใหม่นี่ ท่านที่มี เท่าแก่ที่มีสวนใหญ่ๆเยอะๆนะครับ ส่วนมากจะยกเป็นร่อง มันเทศอย่างเดียวนะฮะร่องปลูกทุเรียนอย่างเดียวเพราะว่ามันค่อนข้างจะดูแลง่ายนะครับ ตัดหญ้าใช้รถแอร์บัสวิ่งตัด2-3 รอบก็เสร็จนะครับ แล้วก็รถเอาเครื่องมา ตัดตามโคนอีกนิดหน่อยนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของ เจ้าของสวนแต่ละท่านด้วยนะฮะ นี่ก็เราไปนั่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูยันเสร็จเลยนะฮะ ถ่ายสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ หลังจากที่เราไปลุยงานขุดสระหน้าฝนเลอะเทอะมีแต่ขี้เลนนะฮะ <laughs> แล้วก็ตีป่ามา รถก็ค่อนข้างที่จะมอมแมมนะครับเมื่อวานก็เลยเอาไปล้างนะฮะ เอาไปอาบน้ำนะครับผม ให้คู่หูนะฮะ ก็เรียกว่าคู่หูนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยน ชิ้นส่วนนะครับผมกรอบมุงกีไปหลายชิ้นนะฮะ ปีกข้างนะครับผมปีกข้างหมดแล้วก็เปลี่ยนใหม่ ก็สวัสดีครั้งนะครับผมกราบสวัสดีไปยังพี่น้องชาว YouTube นะครับ ที่นิยมชื่นชอบนะครับผมการดู YouTube นะครับผมแล้วก็ การรับชมคลิป เกี่ยวกับเครื่องจักรทุกชนิดนะครับแล้วก็กับ ฟังคำบรรยายไปด้วยนะฮะ ก็การบรรยายก็อาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับต้องขออภัยพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะฮะ แปลงนี้ก็ปกติแล้วผมนำโคกเนี่ยผมจะปัดพื้นด้วยนะฮะปัดพื้นให้มันเสมอเลยนะครับ แปลงนี้ไม่ได้ปัดนะครับเพราะว่า เราก็พยายามเกาให้มันเรียบๆหน่อยนะครับเกาให้มันเรียบๆเลยนะฮะเวลาฝนตกมาเนี่ยมันจะเรียบง่ายนะครับเรียบได้ง่าย สมัยก่อนเนี่ย รถขุดนะครับบุ้งกีใหญ่นะครับผมแต่ฟันค่อนข้างจะถี่นะฮะ ฟันถี่นะครับลองฟันถี่ลองฟันไม่ใหญ่นะฮะ เนี่ยถ้าเกิดว่าฟันถี่ๆนะฟันสัก6ฟันเนี่ยฟันมันถี่ จะเกาพื้นได้เสมอกว่านี้นะครับ มันจะไม่เป็นร่องฟันที่ใหญ่ เป็นร่องฟันเล็กๆนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็ฝนค่อนข้างที่จะห่างหายไป พอหลายวันแล้วนะครับผมไม่เห็นตกนะฮะ ก็ผมก็งงก็แปลกใจเหมือนกันเพราะทำไมมันเข้าสู่ฤดูฝนแล้วทำไมฝนมัน ค่อนข้างที่จะตกตก หยุดหยุดตกตกหยุดหยุดนะครับ แต่ตอนที่หน้าแล้งนะฮะ หน้าแล้งนี่ทำไมฝนตกบ่อยจังนะครับเดี๋ยวพายุเข้าเดี๋ยวก็พายุเข้า เข้ามาแต่ละรอบก็จัดมาชุดใหญ่นะฮะ แต่พอเข้าฤดูฝนจริงๆแล้วทำไมฝนถึงไม่ค่อยตกนะครับ ก็งงกันทำไมแต่ละปีแต่ละปีนี่ทำไมสภาพอากาศนะครับผมของโลกใบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะ งงไหมครับทุกคน ผมว่าหลายๆจังหวัดนะครับผมตอนนี้ก็น้ำก็อาจจะยังไม่เต็มเขื่อนดีอาจจะยังไม่เต็มคลองเต็มบ่อ ดีนะครับ เพราะว่าฝนตกอยู่แต่ว่าตกไม่หนักนะครับ ตกตลอดแต่ตกไม่หนักตกคือตกไม่มีน้ำอ่ะ ตกแค่แฉะนะครับ ยาวมากนะครับจากท้ายที่ไปข้างหน้าเนี่ย ประมาณ 300-400 เมตรอะ ที่ไปนี่ยาวนะครับยาวมากๆเลย ก็มองไปก็เห็น เทือกเขาเอเวอเรสต์ไม่ใช่นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะฮะ เทือกเขาเขาคิชฌกูฏนะครับ ที่เรามองไปเห็นเนี่ยน่าจะใช่นะ น่าจะเป็นเขาสันเขาเดียวกันนะครับ เขาที่ข้างหน้าผมนี่น่าจะไปทะลุโป่งน้ำร้อนได้นะครับโป่งน้ำร้อนเขาเกลือเงี้ยแล้วก็ไปทะลุฉะเชิงเทรานะครับ อ่างฤาไนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเทือกเขาเดียวกันนะครับมันติดติดกันไปเลยนะฮะ เสียดายนะครับสมัยก่อนเนี่ย7-8 ปีก่อนเนี่ยผมเคยเอาตอนนั้นเนี่ยช้างเนี่ยครับผมช้างอ่ะ เขาลงมาจากอ่างฤาไนนะครับแล้วก็จะเดิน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 ไปทะลุเขาระยานะครับ แล้วทีนี้เขา ช้างตัวใหญ่มากนะฮะแล้วทาง กรมป่าไม้นะครับผม เขายิงยาสลบช้างนะครับแล้วช้างก็สลบแล้วทีนี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาช้างออกจากป่าได้นะครับ เขาจ้างแมคโครไปหิ้วช้างออกมาจากป่านะครับไปเหมือนว่าไปประคองนะครับไม่ได้หิ้วหรอกคือช้างแบบโดนยาสลบแล้วคือแบบสลึมสลือนะฮะไม่สามารถที่จะก้าวขาเดินได้นะครับ ต้องเอาแมคโครไปพยุงเดินมานะครับ แล้วผมไปรอตั้งแต่เช้านะครับตี 5ยันตี 2นะครับ รอเขายิงดอกสลบของช้าง ยาสลบนะครับ รอเขายิงยาสลบของช้างนะครับคือมันไม่ได้คือมันไม่มี ช่องที่จะยิงนะครับเพราะว่าช้างอยู่ในป่าตลอดเงี้ยกว่าจะไล่ออกมาข้างนอกได้อะไรเงี้ยนะ ตอนนั้นนี่ไม่ได้ถ่าย YouTube นะครับโอ้ถ้าถ่าย YouTube ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยผมว่าคลิปดังแน่นอนเลยนะฮะ กี่นาทีแล้วเนี่ย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็12นาทีนะฮะ ท่านที่ฝากท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมถ้า ชื่นชอบนะครับผมนำเสียงนะฮะแล้วก็การบรรยายนะครับแล้วก็การทำงานนะครับ เราอย่ามองกันที่ เขาเรียกว่ามองกันที่ อะไรดีอ่ะคือเราควรที่จะมองกันที่ประสบการณ์การทำงานนะครับ ถ้าท่านที่ชื่นชอบนะครับผมในการทำงานในการบรรยายของผมนะครับ แล้วก็นำเสียงอาจจะ กิ๊กกิ้งก้องก้องนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็เสียงอาจจะแหบๆไปบ้างนะครับเพราะว่านอนดึกนะครับนอนดึกไม่รู้ทำอะไรนะครับกลางคืนไม่รู้จักนอนนะครับ <coughs> กลางคืนนอนไม่หลับแต่กลางวันหาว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  <laughs> ก็ท่านที่ยังไม่ได้กดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ